อาองค์ได้ทรงพระเมตตาของนักศึกษามหาลัยขอนแก่น โอทรงพระองค์ทรงประทานสายแนนลงยังเมืองแคนแดนอีสาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon_jutatib นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์ คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยส่วนตัวเองนะคะก็สอบติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรอบหนึ่ง รอบโครงการเด็กดีมีที่เรียนรับทั่วภาคอีสาน ติดรับสองคนนะคะ ก็เป็นติดหนึ่งในสองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ที่ฝนได้ทำการสอบสัมภาษณ์ต่างๆว่าๆนานาตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จนถึง การสอบสัมภาษณ์ต่างๆนะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะที่มาพูดคุยเยอะขนาดนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดในการพูด การทำนู่นนี่นั่นนิดนึงนะคะ ก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆ รุ่นหลังได้ดูกันนะคะ และก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าสำหรับประสบการณ์ที่ฝนเนี่ยสอบสัมภาษณ์ในขณะนี้นะคะ อันดับแรกจะบอกไว้เลยว่าฝนอะสัมภาษณ์เป็นวิดีโอคอล เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด จึงทำให้เกิดเอ่อมีการสัมภาษณ์โดยผ่านโปรแกรม Zoom อาจารย์ก็จะมีทั้งหมดสี่ท่านนะคะ อันนี้เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลมาก่อนว่า อาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้นะเป็นยังไง แล้วก็โดยการที่เราอะควรที่จะสอบถามเพื่อนๆที่สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ คือคือส่วนคนที่จะได้เปรียบนะคะ คือคนที่ได้สัมภาษณ์ทีหลังเพื่อน ก็คือจะได้เปรียบได้มีเวลาเตรียมตัวได้ถามเพื่อนๆก่อนหน้านี้ว่าเป็นยังไง โดยพี่นะคะติดคือเขาอะจะคัดเลือกนักเรียนที่ผ่านการสัมภาษณ์อยู่ประมาณมีหกคน โดยโครงการพี่พี่ติดโครงการเด็กดีมีที่เรียน โดยจะรับตัวจริงอยู่สองคน ติดสัมภาษณ์หกคนค่ะ พี่เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในหกคน แล้วก็มีแต่ละคนต่างจังหวัดหลายๆคนคือไม่รู้จักกันเลยไง หลังจากนั้นคือได้สัมภาษณ์ได้เข้ามาในรอบสัมภาษณ์พี่ๆเขาก็จะมีการตั้งกลุ่มกลุ่มไว้สำหรับพูดคุย ไว้สำหรับการแนะนำน้องๆที่จะเข้ามาในมหาวิทยาลัยในคณะนี้ โดยพี่ๆเขาก็จะมาติวในวิธีการสัมภาษณ์ติวสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นยังไง แล้วก็มีโจทย์มีเอ่อรวบรวมคำถามที่พวกพี่เขาอะผ่านมาแล้วว่าถามแบบนี้ควรตอบประมาณนี้ ซึ่งพี่ก็ ได้คำถามพวกนั้นมาก็มาปริ้นแล้วก็มาติว ประมาณมีเวลาสัมภาษณ์เตรียมตัวสัมภาษณ์ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ไม่แน่ใจว่าจะหนึ่งอาทิตย์หรือเปล่าก็ไม่เกินนั้น ประมาณเจ็ดวันสิบวันเนี่ยแหละค่ะ คือช่วงนั้นก็คือแบบว่า ติวสัมภาษณ์ติวสัมภาษณ์ทุกวันทุกวันเตรียมตัวว่าจะพูดยังไง หลักการหนึ่งคือพื้นฐานคือเราควรที่จะมั่นใจ เราต้องตั้งข้อ เอ่อ เราจะว่ายังไง เราต้องตั้งโครงสร้างที่เราจะพูดก่อนว่าเราจะพูดไปในทางนี้ คำถามแบบนี้เราจะพูดยังไง ขั้นตอนแรกคือเราก็ใช้กระดาษ เอ สี่ สำหรับตัวเรานะคะ แล้วก็ใช้กระดาษ เอ สี่ นี่แหละ แล้วก็เขียนไปเลยว่าเราจะทำยังไง สวัสดีค่ะ นู่นนี่นั่นบาบาก็ว่าไป เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้การทุก ทุกวันก่อนนอนพี่ก็จะอ่าน ก็ท่องจำ บางคนจะใช้วิธีท่องจำ แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าการท่องจำมันจะเป็นการที่แบบว่าเหมือนเราท่อง มันไม่เป็นธรรมชาติ แต่เราอยากจะให้เป็นสิ่งที่มันออกมาจากใจเราอะค่ะ พูดออกมาจากใจซะมากกว่า นั่นแหละค่ะ คือวิธีการเตรียมตัวก่อนจะสัมภาษณ์ของพี่ อันนี้ก็ดูวิธีการจากพี่ๆเขาใน YouTube นะคะ แล้วก็มาแรปใช้กับตัวเอง ว่าเราควรจะใช้ยังไง ทำยังไง เราจะสัมภาษณ์เราควรจะนั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองหลับตา หรือประมาณว่าทำสมาธิค่ะ ทุกๆคนจะมีวิธีการทำสมาธิที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นแหละค่ะ เราควรจะมีสมาธิก่อนที่จะถึงวันสัมภาษณ์ถึงคิวเรา ปวดฉี่ปวดเยี่ยวทำอะไรบาบาก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มอาจารย์คนที่หนึ่ง คนแรกเลย อาจารย์สกาวเดือน ท่านก็ถามพี่ว่า อ่ะ หนูลองแนะนำตัว แล้วก็บอกเหตุผลที่อยากจะเรียนคณะนี้ สาขานี้ ซึ่งนี่แหละค่ะ เหตุผลข้อนี้เลยคำถามที่ทุกๆคณะ ทุกๆมหาวิทยาลัย ทุกๆ ทุกๆที่อ่ะ เขาจะถามเลยว่าทำไมคุณอยากเรียนคณะนี้สาขานี้ เป็นคำถามที่ง่ายๆนะคะ แต่เราต้องตอบให้ถูก ง่ายแต่ก็ยากอยู่นะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ต้องตอบให้แบบ อันนี้คือไม่มีคำถาม เป็นคำถามที่ไม่มีตอบถูกผิด มันเป็นคำถามที่วัดความรู้สึกของเรา ทำไมเราถึงอยากเรียนที่นี่ อันนี้ก็ตอบตามความจริงไปเลย และพี่ก็แสดงความสามารถโดยการเป็นเพลงที่พี่แต่งขึ้นมาเองค่ะ มข.ก็ซึ่งมักหมอลำ มักเพลงอะไรประมาณนี้ ซึ่งความเราเป็นครูภาษาไทย เราต้องมีความเอกลักษณ์ทางด้านภาษา ด้านจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็แบบนำเสนอไปในแบบในการเป็นตัวเองที่สุด พี่ก็แต่งเพลงไปเลยนะคะ ต่อไปอาจารย์คนแรกนะคะ ประมาณ คือพี่ประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ในการสัมภาษณ์ก็ไม่นานมาก ก็ไม่ได้เร็วมาก ก็พอ พอดีนะคะ ท่านก็ถามว่า อ่ะ พอพี่ได้บอกไปแล้วว่าพี่อะเลือกที่จะมาเรียนคณะนี้สาขานี้เพราะอะไร แล้วก็บอก เอ่อ กิจกรรมเด่นๆที่เรา เกี่ยวข้องกับในด้านวิชาภาษาไทย เกี่ยวข้องกับในด้านสาขาวิชานี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นขอนแก่น พี่ก็บอกไปเลยว่าพี่อะมาจากค่ายสานฝัน ก็คือเป็นคนส่วนหนึ่งที่ติดจากค่ายสานฝัน แล้วก็ชื่นชอบสภาพแวดล้อมที่มขมันดีมันปัง อาจารย์ที่น่ารัก อาหารที่นี่ สภาพแวดล้อมที่นี่มันดี มันเป็นที่ที่ของพี่ นั่นแหละค่ะ แล้วก็พูดไปเลย หลังจากนั้นอาจารย์ก็เจาะลึกจากคำตอบจากคำตอบที่เราพูด พี่ก็บอกว่าพี่อะเป็นหาประกอบ จะเรียกว่าไง พี่หารายได้เสริมระหว่างเรียน ซึ่งในเกณฑ์ที่พี่สมัครคือเกณฑ์เด็กดีมีที่เรียน ซึ่งในเกณฑ์ก็จะบอกไว้ว่านักเรียนที่มีคุณธรรมจริยธรรม มีความเป็นผู้นำ มีภาวะความเป็นผู้นำ มีคุณสมบัติตามประการนี้ แล้วก็เป็นเด็กที่ เอ่อ เขาจะพูดว่าเป็นเด็กที่ประกอบอาชีพรายได้เสริมระหว่างเรียน ที่แสดงถึงความขยันความหมั่นเพียรในการประกอบวิชาชีพภายในอนาคต ซึ่งนั่นแหละค่ะ พี่ก็เป็นทำอาชีพขายแซนด์วิชไง ตอนวัยเรียนก็ขายแซนด์วิชตั้งแต่มสี่ประมาณนี้ก็ ก็เราก็เอาหลักที่มันแบบว่ามันเด่นๆที่สุดในเกณฑ์อะ แล้วก็เอามาพูดกิจกรรมนี้ พูดไปปุ๊บ พี่อะทำอาชีพนี้นะ แล้วก็หารายได้เสริมวัยเรียน ทำเสื้อมัดย้อมขายขายน้ำแข็งใส ทำแซนด์วิช แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับสื่อชั้นนำระดับประเทศ คือทีมงานมติชนอะคาเดมี่ เขาได้เอาเรื่องราวการขายแซนด์วิชของพี่ไปกล่าวถึงการทำอาชีพต่างๆ ให้ผู้คนที่เขาว่างงานน่ะกลับมาสนใจในการหารายได้เสริม ซึ่งมันก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดอาจารย์สนใจ และอาจารย์ก็ถามไปต่ออีกว่าแซนด์วิชคุณอะมีไส้อะไรบ้าง ทำอย่างงู้นอย่างนี้ยังไง คือท่านก็อยากจะรู้ไงคะว่าเราทำจริงหรือเปล่า หลังจากนั้นท่านก็ถามปกติค่ะ มีแฟนหรือยัง ทางบ้านเป็นยังไง อาชีพยังไงบ้าง ก็ถามเหมือนพูดคุยปกติ คือตอนแรกคือเครียดมาก กลัวมากๆเลยว่าจะต้องจะทำตัวยังไง แต่พอได้คุยกับอาจารย์เหมือนแบบเราคุยเล่นมากกว่า แต่พอคนที่สองค่ะ เราก็จะได้มารู้ว่าท่านก็จะถามลึกมากขึ้น ถามเกี่ยวกับวิชาชีพครู ถามเกี่ยวกับจิตวิทยาในด้านความเป็นครูของเรา ของพี่ก็จะเจอคำถามที่ว่า ทำไมอยากเป็นครูภาษาไทย แล้วคุณมี เอ่อ ความสามารถภาษาไทยเรื่องใด แล้วก็บอกว่าแต่งกลอนได้ร้องเพลงได้ อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป แล้วก็เป็นพิธีกรของกิจกรรมโรงเรียนต่างๆนี่นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เออ เด่นๆเหมือนกัน แล้วก็ถามอีกว่าเรียนหนักนะ เนี่ย อันนี้คือเป็นคำถามที่ง่ายๆ แต่เราก็ต้องยึดมั่นว่าเราอยากจะมาเรียนที่นี่จริงๆ เรามั่นคงว่าจะเอามขจริงๆ ถึงแม้คุณจะติดคณะไหนสาขาไหนที่มันปังกว่านี้ แต่เราก็ต้องจุดศูนย์กลางไม่ว่าเราจะไปสัมภาษณ์ที่คณะไหนนะคะว่า คือเราก็ต้องยึดหลักอะว่าเราอะสัมภาษณ์ตรงนี้อยู่ ตรงนี้มันคือต้องสำคัญที่สุดนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เขาก็ถามอีกว่าถ้าระหว่างเรียนเนี่ยจะขายของด้วยเหรอ แล้วจะไหวไหม นี่พี่ก็ตอบไปเลยว่าเราก็ต้องควรเลือกระหว่างการเรียนกับการหารายได้เสริม เราก็ต้องคำนึงว่าอันไหนมันสำคัญ เราก็คำนึงถึงว่าเออถ้ามันเรียนหนักมากเราก็พักวันไว้ก่อน เพราะว่าการเรียนยังไงที่สุดก็คือการเรียนมันจะสำคัญที่สุดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อืม จะถามว่าสมัครที่อื่นไว้ไหม แล้วติดที่ไหนบ้างนี่ก็ตอบไป เรียนหนักน่าจะไหวหรอ รู้ไหมคณะนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ทำกิจกรรมเยอะขนาดเนี้ย มีเวลาเรียนไหม มีเวลาพักผ่อนไหม อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่ส่วนตัวเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมาก แล้วก็บอกไปเลยว่าเป็นคนหนึ่ง พี่อะเป็นคนหนึ่งที่ทำกิจกรรมเยอะ แล้วก็ขายของ ซึ่งเราก็เรียน แล้วก็ต้องแบ่งเวลาแบ่งความเหมาะสม แล้วพูดไปค่ะ ทำไมเธอต้องเป็นครู แล้วครูในอุดมคติของเธอเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ตั้งใจเรียน นักเรียนไม่มีความขยัน ไม่มี อ่า รู้สึกเรียนกับเราแล้วมันน่าเบื่อ เราจะทำยังไง แล้วเรียนวิทย์คณิตมา เราจะบูรณาการวิทย์คณิตมาสอนในวิชาภาษาไทยเราได้ยังไง ส่วนตัวเป็นคนเรียนวิทย์คณิต นี่เป็นคำถามสำหรับคนที่เรียนวิทย์คณิตมานะคะ แล้วก็ อืม พวกนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่ทั่วไปทุกคนก็หาได้ทุกๆที่ แต่ว่ามันอยู่ที่คำตอบของเราค่ะ เราอยากจะบอกทุกคนน้องๆทุกคนที่ดูคลิปอยู่ว่า เราไม่ต้องไปคิดว่ามันตื่นเต้น มันเป็นสิ่งอะไรที่กดดัน ขอแค่เราเตรียมตัวมา เราเตรียมพร้อม เราวางแผนให้ดี เราเขียนโครงสร้างเขียนร่างทั้งหมดที่เราจะตอบไปแล้วอะ แล้วก็ทำติวดีๆ เชื่อว่าทุกอย่างต้องทำได้แล้วก็ผ่านไปได้ดีค่ะ ซึ่งตัวเราเองก็ผ่านมาแล้ว คือแบบปวดเยี่ยว จะแตกมาก คือทุกคนมันต้องพร้อมนะ สิ่งหนึ่งที่คือการสัมภาษณ์ออนไลน์ ทุกคนต้องพร้อมสำหรับอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์ สภาพแวดล้อมเนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือวุ่นวายมาก วันนั้นก็สัมภาษณ์ในห้องค่ะ ปิดประตูปิดหน้าต่างไว้เรียบร้อย บอกคุณพ่อคุณแม่ว่า วันนี้หนูจะสัมภาษณ์มหาลัย อย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวก็จะมาช่วยงาน ซึ่งเป็นอะไรที่มันวุ่นวายมากทุกคน อยากจะบอกว่ากว่าจะผ่านมาได้นะคะ ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างมาก ทั้งหมดทำกิจกรรมมามากมาย ขอแค่พวกเราอะเตรียมตัวไว้อย่างดีค่ะ เขียนโครงสร้าง เขียนแผนแบบมาเหมือน เหมือนการเรียนครู เราก็ต้องเขียน เราต้องเตรียมสื่อการสอน เตรียมแผนการสอนมา เนี่ยค่ะ การสัมภาษณ์ การทำอะไรต่างๆ เราก็ต้องเตรียมมาให้เรียบร้อย เตรียมตัวเอง เตรียมสภาพแวดล้อมให้โอเค แล้วเราก็ทำออกมาให้ได้ค่ะ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความมั่นใจเลย ไม่มีความมั่นใจในด้านการพูด เราซ้อมพูดหน้ากระจกค่ะ ก่อนจะสัมภาษณ์ซ้อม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 ไปเลย นี่นะคะ ก็ทำว่าติดหนึ่งในสองของภาคอีสาน ในโครงการเด็กดีมีที่เรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์ กว่าจะผ่านมาได้นะทุกคน ไม่ได้หลับได้นอนเลยทีเดียว จะร้องไห้มากในวันที่ติดมหาลัย นี่นะคะก็คือแบบเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ไปซื้อชุดนักศึกษาแล้วก็เข้าหอเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวอาจจะมีอะไรผิดข้องผิดเล็กน้อย ผิดมาก งั้นก็ขอให้อภัยกันด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปแรกที่ออกมาพูดคุยกันมากขนาดนี้ ก็อยากจะให้น้องๆเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์หนึ่งที่เราอะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ เนี่ยสภาพแวดล้อมก็แบบนี้นะคะ เราก็ต้องหาที่ที่มันมิดชิดนะคะ อะไรค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้นะคะ สู้ๆสำหรับน้องๆ หกหก หกเจ็ด ในอนาคต ใครที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย เป็นกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันปีหน้า บ๊ายบาย